โรงเรียนผู้สูงอายุอำเภอดอยหลวง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอดอยหลวง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงราย ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอดอยหลวง โดยได้แบ่งพื้นที่การจัดการเรียนรู้เป็น 3 ตำบลได้แก่ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโชคชัย โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหงน้อย และโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองป่าก่อ ซึ่งมีครูกศน.ตำบลและครูอาสาสมัครเป็นผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายจิตที่ดี มีการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญา กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อาทิ กิจกรรมจัดการเรียนการสอนสอนเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมสุขภาวะผู้สูงอายุ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผู้สูงอายุถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม และประเทศชาติ เพราะเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ ประสบการณ์ คุณวุฒิ และภูมิปัญญาไทย ดังนั้นการทำให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข ทุกหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จึงเล็งเห็นความสำคัญ ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุอำเภอดอยหลวง ให้ยั่งยืนสืบไป